สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบตตัวใหม่นะครับ เป็น HB 65 Z2 นะครับ KM นะฮะ KM นี่ก็คือ Kento Momota นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ ของ JP นะครับ JP Yonex ยังก็ต้อง JP นะครับนี่ เราเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด JP นะครับ ก็จะมี คู่มือ <laughs> ที่มันใหญ่ขึ้นเยอะ <laughs> ปกติจะเล่มนิดเดียวนะ ทีนี้ให้ใหญ่อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะมีนี่เป็นถุงผ้า นะครับ ถุงผ้าสีเดียวกับรองเท้านะครับ ลายเซ็น Kento Momota สวยมากสวยมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องรองเท้าดีกว่านะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะ Limited นะครับ เคนโตะเนี่ยรู้สึกจะมี รองเท้า Limited มาน่า จะประมาณ 3 คู่แล้วนะ 3-4 คู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของเขานะครับ ที่เขาใส่ลงทำการแข่งขัน นะก่อนหน้านี้ก็ใส่สีส้มนะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือแบบมีชื่อข้างหลังเลย KM นะฮะ ปกติจะทำสีที่ให้เคนโตะใส่อยู่คนเดียวนะครับนักกีฬานะ ตัวนี้เป็นรองเท้าหน้ากว้าง 3E นะครับ เป็นสี Sapphire Blue นะฮะ สี ก็สีเรียกง่ายๆกับสีกรมนั่นแหละ แต่ว่า มันจะดูสว่างกว่าแค่นั้นเองนะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโครงที่เป็น เรียกอะไร โครงลวดนะครับ ที่ไว้ล็อกข้อเท้าของเขานะ หน้าเท้าคือเป็นแบบ ชิ้นเดียวแล้วนะ เพราะว่าจะไม่มีแบบเย็บขวางไปขวางมานะครับ แค่นี้แค่เจาะรูระบายอากาศแค่นั้นเอง ปกติเย็บขวางอย่างเงี้ยเขาก็จะ แตกตรงตะเข็บเนี่ย บางคนก็คือ บางคนวิ่งเยอะมากๆนะครับ ระดับนักกีฬาเนี่ยก็จะมีอยู่ละแต่แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท เท้าบานแล้วยัดนะครับ ยัดคืออยากจะใส่รุ่นหน้าปกตินี่แหละ มันก็เลยจะมีปัญหาถ้าไม่เผื่อไซส์นะครับ พื้นเดี๋ยวนี้โยเน็กมาทำเป็นสีๆแล้วนะ ก็ หลายรุ่นละหลายรุ่นละนะครับ สี ต้องดูดีๆนะครับของปลอมมาแล้วนะของปลอมมาแล้วนะ ของปลอม ออกมา หลังของแท้สักพักหนึ่งนะครับของปลอมแล้วเนียนด้วยแล้วงานเนียนเดี๋ยวนี้งานเนียนมาก ที่เห็นก็จะมีเอลัสนะครับ6 5ดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่ของปลอมออกมานะครับ แต่งานบางจุดเขายังไม่เนียนมากนะ อย่างเช่นตรงเนี้ย ที่ผมเห็นนะของปลอมก็คือ ตรงนี้มันจะลึกเกินนะครับ นี่เขาจะทำแบบพอดีเห็นไหม ตัวเก่าจะล้นเต็มออกมานะครับ แต่ตัวใหม่นี่จะลึกลงไปละ แล้วของปลอมเนี่ยคือขายราคาถูกกว่าของแท้ ไม่กี่ตังค์นะหลักร้อยเนี่ย <laughs> นะครับแต่ก็โดนกันไปหลายคนดูเหมือนกันนะที่เห็น นะฮะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะของปลอมตอนนี้ของปลอมเยอะมากเลยทั้งเอ็นทั้ง ถุงเท้ากิ๊บเกิบโอ้โหเพียบเลย <laughs> นะต้องดูดีๆนะซื้อร้านที่ ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้ ก็จะได้ของแท้นะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยางๆนะ เป็นยาง PU แหละตัวรองเท้านะครับ ดูระบายอากาศ เหมือนสีขาวก็จะเป็นหนังๆหน่อยแต่ว่าสีซัฟไฟร์นี่จะเป็นยางๆเหมือนดำไหมน่าจะเหมือนนะ <laughs> จำไม่ได้รีวิวเยอะจัดนะครับ ตัว insole ก็จะได้แบบ เดี๋ยวนะ ถอด insole กันนะ ปึ๊บชึบ ตัว insole ได้การลื่นด้านหน้านะครับ การลื่นด้านหน้า นะครับ การเย็บการอะไรนะต้องดูเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูเพราะว่า <laughs> ตอนนี้คือของปลอมมันระบาดออกมาแล้วไง ครับเราเยอะมาก นะฮะเยอะมาก นี่ฮะ ของแท้มีนะครับของปลอมมีก็ต้องดูกันเอานะครับ รหัสนะฮะ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็รู้สึกจะขายดีด้วยนะขายดีด้วยนะครับ มีลูกค้าก็สั่งมานะฮะ ก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับ ที่นี่ก็เน้นขายของแท้อย่างเดียวนะครับ นะฮะก็ ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้สวัสดีครับ